สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับร้านผักผลไม้สดดอยอ่างขางเรานะครับ ซึ่งวันนี้เราจะพามาดูนะครับว่ากระบวนการทำกาแฟของ ดอยอ่างขางเรานะครับในฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น เมล็ดสดๆเลย แล้วก็เราจะมาผ่านเครื่องนี้นะครับในเครื่อง เครื่องปอกเมล็ดกาแฟนะครับ ถ้าปอกเสร็จก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ แต่ อันนี้นะครับจะผ่านการล้างแล้วนะครับ ก็ จะไม่มีเมือกของมันติดแล้วครับนะครับ ตอนนี้ครับ นี่ เมล็ดก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แต่เครื่อง เครื่องล้างเมือกนะครับ ก็จะอยู่ทางนี้เลยเดี๋ยวเราพามาดูนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นเครื่องล้างเมือกนะครับ นี่ครับ เครื่องล้างเมือกแล้วก็ครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นการคัดเมล็ดกาแฟนะครับ ก็เกรด A เกรด B เกรดอะไรก็ว่ากันไปนะครับ นี่ เมล็ดก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สวยมากเมล็ด อันนี้ยังไม่ได้ทำการแบบ มามาคัดนะครับ อันนี้แค่แบบ ล้างเสร็จนะครับ ล้างจากเครื่องที่เครื่องนี้นะครับ นี่ระหว่างนี้ก็แบบ มาคัดนะครับ มาคัดกาแฟกันคัดแบบ